ที่ ท่าน ได้ให้ข้อมูลไปเมื่อวันก่อนนะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่สคบได้ส่งหนังสือเรียกนะครับกรรมการของบริษัทไปให้ถ้อยคำเมื่อวันที่ 4 ที่ผ่านมา
อืม
แล้วมีเหตุขัดข้องทาง ผู้ประกอบการเขาเลื่อนไปนะครับวันนี้ท่านก็มอบหมายสั่งการ ให้ทางสคบมาส่งหนังสือเรียกนะครับเพื่อให้ความเป็นธรรมกับทาง ผู้ที่ได้รับหนังสือด้วยนะครับอีกขั้นตอนหนึ่งวันนี้ก็เป็นภารกิจที่ได้รับมอบหมายมาส่งหนังสือตาม ภูมิลำเนานะครับของผู้เกี่ยวข้อง
อืมเห็นตอนเช้าทนายบอกว่าหมายเชิญก็ยังไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้คือจริงไหมคะหรือว่าถึงแล้วตั้งแต่ครั้งแรก
อ๋อ
ถึงแล้วตั้งแต่ครั้งแรกมีผู้รับหมายโดยชอบมีผู้รับหนังสือเรียกโดยชอบ
อืม อืม
ครั้งแรกก็มาแจ้งที่บ้านเหมือนกันเหรอคะ หรือว่า ส่งไปรษณีย์คะ
ครั้งแรกก็ส่งไปที่อยู่ของ บริษัท
อืม
ที่เป็นที่ตั้งที่ทำการ
อืม
นะครับตามที่ปรากฏ
ในครั้งนี้ถือว่าเป็นหนังสือเรียกครั้งที่สองใช่ไหม
หนังสือเชิญครั้งที่สองไหมคะ
หนังสือเชิญครั้งที่สอง
หนังสือเรียกครับหนังสือเรียก
หนังสือเรียกครั้ง
หนังสือเรียก
หนังสือเรียก
ที่สองใช้คำว่าครั้งที่สองได้เลยไหมครับ
ใช่ไหมคะ
สำหรับบุคคลนี่นะครับก็เป็น บุคคลที่เกี่ยวข้องนี่ก็เป็นครั้งแรก
อืม
แต่ว่าสำหรับกรรมการที่เป็นผู้รับผิดชอบในนามของบริษัทก็เป็นครั้งที่สอง
อืม
ก็คือทางในส่วนของแม่ตั๊ก คุณตั๊กใช่ไหมครับ
เป็นบุคคลตามที่ปรากฏเป็นข่าว
อืม
นะขออนุญาต
กี่คนคะ
ท่านเกี่ยวข้องตอนนี้ก็น่าจะเป็นผู้ที่มีไลฟ์สดไลฟ์ขายของใช่ไหมครับผู้หญิงผู้ชายใช่ครับ
ผู้หญิงกับผู้ชาย 2 คนเหรอคะ
อืมเห็นบอกว่าตอนแรกว่าจะไปแต่ว่าทำไมอยู่ถึงเลื่อนได้ให้เหตุผลไหมคะ
ใช่ครับ คือท่านก็แจ้งเหตุขัดข้องไปนะครับตามที่ มีการแถลงข่าวโดยผู้อำนวยการศูนย์ไปก่อนหน้านี้นะครับและท่านรัฐมนตรีก็ได้รายงานท่านรัฐมนตรีทราบ
อืม
นะครับถึงเหตุขัดข้องซึ่งท่านก็กังวลว่าในมิติของการบังคับใช้กฎหมายก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผู้ประกอบการเขาในเรื่องการดูแลผู้บริโภคเนี่ยกระบวนการก็ว่ากันไปตามช่องทางที่ทางผู้ประกอบการเขาแจ้งความประสงค์ไว้ว่าเขาขอเคลียร์เรื่องการคืนเงินให้กับลูกค้าไป บางส่วนนะครับทยอยตามความประสงค์นะครับที่เขาพยายามจะเคลียร์ได้ของแต่ละวันอันนั้นก็เป็นกระบวนการที่เขาทำไปแต่ในขั้นตอนกฎหมายก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขานะครับถ้าเขามีเหตุขัดข้องก็ ท่านรัฐมนตรีท่าน ก็ให้ความเป็นธรรมแต่ว่าอยากให้มีการพูดคุยอยากให้ไป แสดงความรับผิดชอบที่มันมีความชัดเจนในทางกฎหมายในทางคดีหรือในทางที่จะเยียวยาผู้บริโภคนะครับให้เกิดความเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นครับ
ค่ะ
แล้วอย่างในกรณี
ขั้นตอนต่อไปถ้าไปหรือไม่ไปนี่จะเกิดอะไรขึ้นน่ะคะ
คือหนังสือเรียกสคบมันมีโทษนะครับผู้ใดที่ได้รับหนังสือโดยชอบแล้วไม่ไปเนี่ยนะครับก็มีความผิดจำคุกไม่เกิน 2 เดือนปรับไม่เกินจำคุกไม่เกิน1 เดือนปรับไม่เกิน 20,000 บาทอันนี้ข้อหาขัดหนังสือเรียกนะครับของเจ้าพนักงาน
มันต้องกี่ครั้งอะคะถึงจะสามารถจำคุกได้ในการเรียกเข้าไป
ขัดหนังสือเรียกจริงๆครั้งเดียวก็ขัดหนังสือเรียกแล้วครับแต่ว่าด้วยความเป็นธรรมนะครับด้วยความที่สคบก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย นะครับแล้วก็ให้ข้อเท็จจริงมันปรากฏ ได้ความชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องกระบวนการต่างๆ
ส่วนในเรื่องการตรวจ
และอย่างในวันนี้เราเรียกให้เขาไปพบทางสคบวันไหน
วันที่4ครับ วันที่
4
4 ตุลา
ตุลา
4 ตุลาคม
อย่างในเรื่องของสคบเนี่ยครับตอนนี้เราได้ส่งผลการตรวจทองคำไปให้กับปคบบ้างแล้วใช่ไหมอะครับ
ส่งไปตรวจที่สถาบันตรวจ นะครับเพื่อพิสูจน์ทราบ
ผลออกมาเป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็ ผลจะได้รับยังไม่ได้รับรายงานว่าผลการตรวจสอบเป็นปริมาณความบริสุทธิ์อยู่ที่เท่าไหร่
ต้องใช้ระยะเวลากี่วันครับสำหรับ
เขาแจ้งว่าประมาณสัปดาห์นี้ครับออก
สัปดาห์นี้
สัปดาห์นี้ครับ
วันนี้เป็นเพียงแค่เป็นการมาส่งหมายเรียกแต่ไม่ได้เป็นการเข้าตรวจค้นหรืออะไรใช่ไหมคะทางของส่วนของเรา
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับก็เป็นการส่งหนังสือเรียกตามขั้นตอนปกติ
ค่ะ
นะครับ
และถ้าในอย่างในกรณีนี้ถ้าเข้าไปแล้วเจอทางในส่วนของบุคคลตามหนังสือเรียกเนี่ยครับ เราจะ มีการพูดคุยกับเขาเลยไหมครับหรือว่าจะแบบ คุยกันให้ชัดเจนเลยว่าจะให้ไปวันที่ 4แน่นอนหรือเปล่า
คือเอาเป็นว่าในเรื่องรายละเอียดนะครับคือท่านรัฐมนตรีท่านก็กำชับสั่งการว่าต้องให้ความเป็นธรรมที่ถ้าเข้าไปหรือทางเจ้าของบ้านเขาเปิดประตูอนุญาต ให้บุคคลภายนอกเข้าไปหรือเจ้าพนักงานเข้าไปก็จะได้สอบถามเขานะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีผู้แทนของเขามารับหนังสือนะครับมันเป็นขั้นตอนของการส่งหนังสือนะครับก็ต้องดูความประสงค์ของเขาอีกทีหนึ่งยังคงไม่สามารถให้คำตอบได้ว่าถ้าเข้าไปแล้วจะเป็นยังไงหรือถ้าไม่ได้เข้าไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับเพียงแต่ว่าในกระบวนการแค่นั้นเองผมเรียนในกระบวนการที่สคบดำเนินการนะครับแล้วก็พยายามให้เกิดความเป็นธรรมทุกฝ่าย มากที่สุดตามที่ท่านรัฐมนตรีท่านสั่งการไว้นะครับ ขออนุญาตพี่ๆนะครับได้ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
thainews สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมข่าวสาร สาระความบันเทิง ครบครันมาเสิร์ฟให้คุณ อย่าลืมติดตามไทยนิวของเราได้ในทุกช่องทางครับ